สวัสดีครับ พบกับ QOOMAISTUDIO กับครูใหม่อยากเล่า กับเรื่องราวกฎแปลกๆ กับ Rule of Horror สำหรับวันนี้นะครับ จะมานำเสนอในเรื่องกฎแปลกๆ ในหมู่บ้านที่ผมกำลังจะซื้อ ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณเว็บ read alike dot com และผู้เขียนที่มีนามปากกาที่ชื่อว่า ต้นการกรินนะครับ ก็มารอฟังกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ผมมาดูบ้านตัวอย่างครับ ผมเปิดกระจกรถก่อนเอ่ยปากทัก ชายที่นั่งหลับอยู่ในป้อม ท่ามกลางบรรยากาศของตอนบ่ายแก่ๆ รปภ.คนนี้กำลังฝันหวานเลยทีเดียว อุ้ย อ้าวคุณผู้ชาย มาดูบ้านเหรอครับ เขาสะดุ้งตกใจ ก่อนจะหันมาเห็นผม เขาคงนึกว่าหัวหน้ามาดุแน่เลย ใช่ครับ เซลล์แจ้งไว้ว่าบ้านที่ผมจะมาดู เอ่อ รู้สึกจะอยู่ซอยที่สิบสามครับ พลางคิดในใจว่าเลขที่ซอยดูอัปมงคลอยู่ไม่น้อย แต่ทำไงได้ บ้านในซอยนั้นราคาถูกมากๆ จนผมอดสงสัยไม่ได้ เออเออ ซอยสิบสาม ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่า สีหน้าของเขาในตอนที่เอ่ยถึงซอยสิบสามนั้น เป็นสีหน้าที่ดูกังวลอย่างบอกไม่ถูก โอเคครับ ขับเข้าไปด้านในจะเจอวงเวียน ให้เลี้ยวเข้าไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ จุดสังเกตคือที่ปากซอยจะมีศาลเจ้าอยู่ แต่ผมรบกวนคุณผู้ชายช่วยอ่านนี่ก่อนนะครับ เขาพูดขณะที่เดินออกมาจากป้อม พลางหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งมายื่นให้ผม ก่อนจะทิ้งท้ายไว้ว่า คุณผู้ชายครับ กะของผมใกล้จะหมดแล้ว ถ้าตอนขับรถออกมาอาจจะเจอรปภ.คนอื่นที่ไม่ใช่ผม ก็อย่าแสดงอาการตกใจนะครับ เขาพูดพลางเดินกลับไปป้อมเพื่อเปิดไม้กั้นให้ผม หลังจากขับรถเข้ามา ผมสังเกตว่าหมู่บ้านนี้ก็เหมือนหมู่บ้านปกติทั่วไป แต่ค่อนข้างเงียบอยู่พอสมควร ทั้งๆที่เป็นวันหยุดแท้ๆ ขับมาได้สักพัก ผมก็พบศาลเจ้าตั้งอยู่ พร้อมถาดอาหารคาวหวาน พร้อมน้ำแดงวางเรียงรายอยู่รอบๆศาล ดูเหมือนผมจะมาถึงซอยสิบสามนั่นแล้วนะ ผมนึกถึงรปภ.คนนั้น พลางจอดรถก่อนจะหยิบกระดาษแผ่นนั้นขึ้นมาดู กฎในการอยู่อาศัยในหมู่บ้าน เรียนสมาชิกหมู่บ้านที่เคารพทุกท่าน ถ้าคุณอ่านกระดาษแผ่นนี้อยู่ ทางเราต้องขอแสดงความขอบคุณอย่างสุดซึ้ง ที่คุณจะเข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกของหมู่บ้านเรา อย่างไรก็ตาม เพื่อให้สมาชิกทุกๆท่าน สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข ทางเราได้มีการกำหนดข้อควรระวังและกฎระเบียบขึ้นมา ขอให้ทุกท่านอ่านให้เข้าใจและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดด้วย กฎข้อที่หนึ่ง เราขอแนะนำให้ผูกมิตรกับลุงแจ่มเข้าไว้ เขาคือรปภ.กะดึกของหมู่บ้านเรา ถ้ามีปัญหาอะไรกับเพื่อนบ้าน เขาสามารถเคลียร์ให้คุณได้ อย่างไรก็ตาม ถึงภายนอกจะดูเป็นลุงวัยเกษียณทั่วๆไป ที่ดูไม่มีพิษมีภัย แต่เขายังเป็นสมาชิกคนหนึ่งในหมู่บ้านของเราอยู่ดี เพราะทุกครั้งที่คุณติดต่อกับเขา เราขอแนะนำให้เตรียมเนื้อสดประมาณหนึ่งกิโลกรัมไว้ด้วย คุณไม่รู้หรอกว่า ลุงเขาจะหิวขึ้นมาเมื่อไหร่ และมองว่าคุณเป็นอาหาร กฎข้อที่สอง รถรับส่งภายในหมู่บ้านจะมีให้บริการที่หน้าหมู่บ้านเป็นเที่ยวสุดท้ายในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที และจะหยุดวิ่งเมื่อถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาพอดี ถ้าคุณกลับมาไม่ทันแล้วล่ะก็ อย่าเดินเข้าไปในหมู่บ้านด้วยตัวคนเดียวเด็ดขาด ให้คุณสังเกตว่าใครที่อยู่ในป้อมยามหน้าหมู่บ้าน หรือไม่ดังนี้ ลุงแจ่มมักจะสวมปลอกแขนสีแดงไว้ที่ต้นแขนด้านขวาเสมอ ถ้าคุณเห็นปลอกแขนสีแดงนั่น แล้วล่ะ ก็แจ้งปัญหาของคุณกับลุงแจ่มอย่างสุภาพ เขาจะพาคุณขึ้นรถรับส่งของเรา ถึงเราจะบอกว่ารถรับส่งเที่ยวสุดท้ายจะมีถึงแค่เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีก็ตาม รถเที่ยวหลังจาก ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป เป็นเที่ยวพิเศษ ลุงแจ่มจะมอบผ้าปิดตาให้กับคุณ สวมมันไว้ก่อนที่คุณจะขึ้นไปนั่งบนรถคันนั้น เลือกที่นั่งตรงไหนก็ได้ภายในรถ เพราะในตอนนี้ที่นั่งจะยังว่างอยู่ทุกที่ แต่ทันทีที่รถเริ่มออกตัว คุณจะเริ่มรู้สึกได้ทันทีว่า มีผู้โดยสารคนอื่นอยู่ในรถด้วย เราขอให้คุณสวมที่ปิดตาไว้ตลอดเวลาที่นั่งในรถคันนั้น ไม่ว่าจะได้ยินเสียงหรือได้กลิ่นอะไรจากผู้โดยสารคนอื่นๆ อย่าคิดจะถอดผ้าปิดตาออก ถ้าถึงบ้านคุณแล้ว คนขับจะจอดรถก่อน บีบแตรเป็นสัญญาณให้คุณสี่ครั้ง ไม่ขาดไม่เกิน ถ้าเขาบีบแตรในจำนวนครั้งที่น้อยหรือมากกว่านี้ คุณห้ามลงจากรถเด็ดขาด นั่นไม่ใช่สถานที่ที่คุณควรจะลง ถ้ากลับขึ้นรถไม่ทันคุณจะถูกทิ้งไว้ที่นั่นตลอดกาล แต่ถ้าคุณมั่นใจว่าคนขับรถบีบแตรครบสี่ครั้งแล้วล่ะก็ ให้คุณลงจากรถทั้งๆที่สวมผ้าปิดตาไว้นั่นแหละ พอคุณลงจากรถแล้วให้คุณถอดผ้าปิดตาออกได้ เดินเข้าบ้านไปแต่อย่าหันกลับไปที่รถที่คุณเพิ่งลงมาเด็ดขาด พอเช้าแล้ว อย่าลืมเผาผ้าปิดตานั้นด้วย เว้นแต่ว่าคุณอยากจะกลับไปใช้บริการรถเที่ยวพิเศษนั้นอีกครั้ง ถ้าคุณไม่เห็นปลอกแขน หรือปลอกแขนไม่ใช่สีแดงแล้วล่ะก็ นั่นไม่ใช่ลุงแจม หันหลังกลับ อย่าติดต่อหรือพูดคุยใดๆกับเขา แม้ว่าเขาจะเสนอตัวให้ความช่วยเหลือใดๆกับคุณก็ตาม เราขอแนะนำว่า คืนนี้ไปนอนที่โรงแรมสักแห่งแล้วค่อยมาเบิกค่าโรงแรมกับทางสำนักงานเราก็ได้ เชื่อเถอะ ที่ที่เขาจะพาคุณไปส่งนั้นน่ะ ไม่ใช่บ้านของคุณหรอกนะ กฎข้อที่สาม ลานออกกำลังกายของหมู่บ้านนั้น คุณสามารถเข้าไปใช้งานได้ตลอดเวลา แต่ในช่วงเวลาตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป มีโอกาสที่คุณจะได้เห็นเงาลางๆของผู้หญิงคนหนึ่ง ทำท่าประหลาดที่ดูบิดเบี้ยวอยู่ทางหางตาของคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าเห็นอะไรแบบนั้นล่ะก็ หยุดทำกิจกรรมของคุณ ค่อยๆถอยออกห่างจากเธอช้าๆ จนกว่าจะพ้นบริเวณลานออกกำลังกาย ระหว่างนี้ก็ระวังอย่าให้เธอหายไปจากหางตาของคุณเด็ดขาด เพราะถ้าคุณเผลอทำให้เธอหลุดจากระยะหางตาของคุณเมื่อไหร่ เธอจะเข้าใกล้คุณเข้ามาเรื่อยๆ จนรู้ตัวอีกที เธอก็มาอยู่ตรงหน้าคุณแล้วก็ได้ และอย่าหันหลังวิ่งเด็ดขาด คุณหนีเธอไม่พ้นหรอก อย่าหันไปมองเธอตรงๆด้วย ภาพนั้นจะติดตาคุณไปตลอดชีวิต คนล่าสุดนอนจมกองเลือดอยู่ในลานออกกำลังกาย เพ้ออย่างไร้สติ ขณะที่มือก็ถือลูกตาที่ถูกควักออกมาไว้ กฎข้อที่สี่ สำหรับผู้ที่อาศัยในซอย สิบแปด โดยเฉพาะ ในทุกวันเสาร์เวลาไม่เกิน สิบแปดนาฬิกา คุณจะต้องนำอาหารคาวหวานมาถวายที่ศาลเจ้าหน้าซอย สิบสาม นี้ โดยการจุดธูปหนึ่งดอกปักลงไปบนอาหาร แล้วหันหลังเดินออกมา ไม่ว่าคุณจะได้ยินเสียงกินอาหารมุมมามแค่ไหนก็ตาม อย่าหันกลับมาดู สิ่งที่อยู่ในศาลนั้นไม่ชอบให้คนเห็นเวลากินอาหาร และถ้าคุณลืมนำอาหารมาถวายในอาทิตย์นั้นล่ะก็ เจ้าสิ่งนั้นจะออกมาจากศาลและมาหาคุณถึงบ้านเลยทีเดียว สังเกตได้จากเวลาที่ไฟในบ้านของคุณดับทั้งหมดนั้น รวมไปถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ด้วย หลังจากนี้หลอดไฟในบ้านของคุณจะกลับมาติดอีกครั้ง แสงไฟจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีแดง อุณหภูมิในบ้านของคุณจะเย็นลงจนคุณหายใจออกมาเป็นไอ นั่นหมายความว่าเจ้าสิ่งนั้นมันอยู่ในบ้านของคุณเรียบร้อยแล้ว ในระหว่างนี้ คุณอาจจะเริ่มเห็นสิ่งที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์ ที่ไร้ผิวหนังจนเห็นเนื้อสีแดง คลานสี่ขาผ่านตาคุณไปอย่างรวดเร็ว มันกำลังหยอกล้อกับคุณอยู่ ในกรณีแบบนี้ เราขอแนะนำให้คุณรีบหยิบเกลือมาวาดเป็นวงกลมขนาดใหญ่ แล้วให้คุณเข้าไปอยู่ในนั้น ระวัง อย่าให้วงกลมมีช่องว่าง ไม่ต้องห่วง เจ้าสิ่งนั้นจะทำอันตรายกับคุณไม่ได้ ตราบเท่าที่คุณยังอยู่ในวงกลมนั้นจนถึงเช้าได้ มันจะกลับไปที่ศาลเจ้าเอง อย่าเข้าไปหลบในห้องพระ เพราะท่านช่วยคุณจากสิ่งนี้ไม่ได้หรอก พอถึงตอนเช้า เราขอแนะนำให้คุณรีบนำอาหารไปถวายที่ศาลเจ้านั้นทันที ไม่เช่นนั้น มันอาจจะกลับมาทวงอาหารจากคุณอีกในคืนต่อๆไปก็ได้ กฎข้อที่ห้า ป่ากล้วยหลังหมู่บ้านนั้น ห้ามไม่ให้คุณเข้าไปในนั้นเป็นอันขาด ถึงเราจะมีรั้วกั้นเอาไว้แล้ว แต่ในกรณีที่คุณเผลอเข้าไปในป่ากล้วยนั้นแล้วล่ะก็ สิ่งเดียวที่เราแนะนำได้คือ อย่าพูดคุยกับใครก็ตามที่เจอในป่ากล้วยนั้น ถ้าโชคดี คุณจะเห็นแสงไฟลอยอยู่ในป่า ตามแสงนั้นไป มันจะพาคุณออกจากป่ากล้วย สู่บริเวณหมู่บ้านได้ แต่รักษาระยะห่างระหว่างแสงไฟนั้นกับตัวคุณเอาไว้ และต้องเงียบที่สุด อย่าให้เจ้าแสงนั้นรู้ตัว ไม่อย่างนั้น คุณอาจจะกลายเป็นหนึ่งคนที่ได้เฝ้าป่ากล้วยแห่งนั้นไปตลอดกาลก็ได้ กฎข้อที่หก ในระหว่างวัน มีโอกาสที่ประตูในบ้านของคุณบานใดบานหนึ่ง จะพาคุณไปยังอีกสถานที่ที่หนึ่ง ที่ซึ่งดูไม่เหมือนโลกของเราทุกประการ เพียงแต่ทุกอย่างในนั้นจะดูกลับด้านไปหมด และในท้องฟ้าจะถูกแทนที่ด้วยสีแดง อากาศก็เย็นและเงียบเป็นอย่างมาก คุณจะไม่ได้ยินเสียงสิ่งมีชีวิตใดๆในนั้นเลย ถ้าคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็ รีบปิดประตูให้ไว มีเวลาไม่มากก่อนที่เสียงและความอบอุ่นจากโลกของเราจะดึงดูดตัวอะไรก็ตามที่อยู่ในนั้นให้พุ่งตรงเข้ามาหาคุณ และการออกมาสู่โลกของเราได้ เราไม่อยากให้มีตัวอะไรในแบบนั้นอยู่หน้าซอยที่สิบสามเพิ่มหรอกนะ หลังจากปิดประตูแล้ว ให้คุณนำเทปที่ทางเราจัดเตรียมไว้ให้ใต้โต๊ะรับแขกมาปิดทับประตูบานนั้นเป็นเครื่องหมายกากบาทซะ เทเกลือไว้หน้าประตูด้วยถ้าทำได้ ทำทุกอย่างที่ว่าให้เสร็จภายในเวลาหนึ่งนาที อาจจะมีแรงสั่นสะเทือน เหมือนมีใครกระแทกมาอย่างแรงจากอีกด้านของประตู ไม่ต้องกังวล ถ้าคุณปิดประตูไปแล้ว สิ่งนั้นจะไม่มีทางเล็ดลอดเข้ามายังโลกของเราได้ ข้อควรระวังอีกประการหนึ่งคือ ห้ามใช้ประตูบานนั้นอีกหนึ่งชั่วโมง หลังจากนั้น ประตูบานนั้นจะกลับมาใช้ได้เองเหมือนปกติ กฎข้อที่เจ็ด เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที ในเวลานี้ คุณควรจะเตรียมตัวนอนได้แล้ว ถ้าคุณหลับในช่วงเวลานี้ได้ คุณก็จะไม่ถูกรบกวนใดๆ ไปจนถึงเช้า นั่นเป็นโชคดีของคุณแล้วล่ะ กฎข้อที่แปด ในเวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไป ถ้าคุณนอนไม่หลับ เราขอแนะนำให้คุณอยู่แต่ภายในตัวบ้าน ปิดม่าน ล็อกกลอนประตูและหน้าต่างให้เรียบร้อย นี่จะเป็นช่วงเวลาที่เพื่อนบ้านพิเศษของคุณจะตื่นนอน เพื่อนบ้านเหล่านี้ หลายตนมีลักษณะแตกต่างกันไป และพวกเขาอาจจะแวะมาทำความรู้จักกับคุณก็ได้ หรือในกรณีที่เลวร้ายที่สุด ถ้าพวกเขาหาช่องทางเข้ามาในบ้านของคุณได้แล้วล่ะก็ ให้สังเกตว่าไฟในบ้านทั้งหมดของคุณจะดับลง และแต่ละตนก็จะมีวิธีทำความรู้จักในแบบของตัวเอง ตามที่เราเคยได้รับรายงานมาก็มีทั้ง มาร่ายรำที่ปลายเตียง ด้วยท่าที่มนุษย์ไม่น่าจะทำได้ ยืดมาเฉพาะคอยาวๆ พร้อมกับมือเข้ามาทักทายจากหน้าต่างห้องนอน ยืนหันหลังให้ที่มุมห้อง ก่อนจะค่อยๆหันมาเฉพาะคอ แล้วส่งยิ้มให้ ขอให้คุณจงใจเย็น ในกรณีที่คุณนอนอยู่บนเตียงแล้ว เห็นตัวพวกเขา ขอให้คุณหลีตามองไปที่พวกเขาอย่าให้คลาดสายตา แล้วแกล้งทำเป็นนอนหลับซะ อย่าไปสนใจ ไม่ว่าพวกเขาจะพูดคุยหรือถามคำถามใดๆ กับคุณก็ตาม หรือถ้าตัวคุณไม่ได้อยู่ที่เตียง ในขณะที่พบเห็นพวกเขาแล้วล่ะก็ ขอให้คุณจ้องพวกเขาเอาไว้ ห้ามคลาดสายตา แล้วค่อยๆถอยไปที่ห้องพระ ที่เราจะจัดไว้ในบ้านทุกๆหลังซะ ปิดประตูแล้วไม่ว่าจะได้ยินเสียงเคาะประตูหรือเสียงจากข้างนอก อย่าเปิดประตูเด็ดขาด ในห้องพวกนั้น เขาจะตามคุณเข้ามาไม่ได้ พอถึงเวลาตีสาม พวกเขาจะจากไปเอง กฎข้อที่เก้า ช่วงระหว่างเวลาตีหนึ่งถึงตีหนึ่งสามสิบนาที ถ้าคุณยังตื่นอยู่แล้วก็ คุณอาจจะได้ยินเสียงโหยหวน แหลมสูง ลอยมาตามลม ไม่ต้องสนใจเสียงนั้น เขาแค่หิว เพราะกินอะไรผ่านปากเล็กๆ เท่ารูเข็มนั้นไม่ได้มานานแล้ว เขาไม่ทำอันตรายหรอก แต่ก็มีนิสัยเสียตรงชอบแอบดูคนอื่นผ่านหน้าต่างห้องนอนอยู่เหมือนกัน กฎข้อที่สิบ เวลาตีสามสามสิบนาที ในเวลานี้ คุณจะได้ยินเสียงเหมือนขบวนแห่อะไรสักอย่างแว่วมาตามเสียงลม ไฟถนนในหมู่บ้านจะเริ่มดับไล่มาจากทางป่ากล้วยหลังหมู่บ้าน ไปจนถึงป้อมยามหน้าหมู่บ้าน เรารู้ว่าเสียงดังของมันรบกวนคุณมากๆ แต่อย่าเปิดม่านมองเด็ดขาด ไม่ว่าคุณจะอยากรู้อยากเห็นเพียงใดก็ตาม ไม่นาน เสียงขบวนแห่นั้นจะผ่านไปเอง แต่ถ้าเสียงมาหยุดอยู่ที่หน้าบ้านคุณแล้วล่ะก็ นั่นหมายความว่าในคืนนี้พวกเขาเลือกคุณแล้วล่ะ กรณีแบบนี้ เราขอให้คุณเข้าไปในห้องพระเหมือนข้อที่แปด แต่เพิ่มเติมคือให้คุณเข้าไปหลบข้างใต้โต๊ะหมู่บูชา เข้าไปหลบข้างใต้นั้นให้ได้ภายในเวลา สามสิบ วินาที ที่เสียงขบวนนั้นหยุดลง เพราะพวกเขาที่มาในคราวนี้ สามารถเข้ามาในห้องพระได้ ทางที่ดีหลับตา และอย่าส่งเสียงร้องเด็ดขาด ไม่ว่าจะได้ยินอย่างไรก็ตาม หลบอยู่ใต้นั้น พวกเขาจะมองไม่เห็นคุณ แต่พวกเขายังได้ยินคุณอยู่ และทำให้แน่ใจด้วยว่าไม่มีส่วนใดในร่างกายของคุณ ยื่นออกพ้นขอบโต๊ะหมู่บูชา ไม่อย่างนั้น พระท่านก็ช่วยปิดบังคุณจากพวกเขาไม่ได้หรอก อยู่ข้างใต้นั้นจนกว่าจะถึงเวลาตีสี่ แล้วเสียงทุกอย่างจะเงียบลงไปเอง แต่ถ้าพวกเขาหาคุณพบก่อนหน้านั้นแล้วล่ะก็ คุณอาจจะได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในขบวนแห่นั้นตลอดกาล เราทราบดีว่า สมาชิกหมู่บ้านหลายๆท่านอาจจะอึดอัดใจกับข้อระวังและกฎระเบียบเหล่านี้ ทางเราต้องขออภัยอย่างยิ่ง รัง อย่างไรก็ตาม เราขอย้ำอีกครั้งว่า กฎเหล่านี้มีขึ้นเพื่อความปลอดภัยต่อชีวิต และสภาพจิตใจของตัวท่านเอง ดังนั้น ขอย้ำให้ท่านปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า สมาชิกทุกท่านจะใช้ชีวิตในหมู่บ้านของเราต่อไปได้อย่างมีความสุข ขณะที่กำลังจดจ่อกับกระดาษใบนั้น พลางคิดว่านี่มันประหลาดสิ้นดี จู่ๆ มีเสียงเสียงหนึ่งทักขึ้นมา สวัสดีหนุ่ม สนใจบ้านในซอยสิบสามนี้หรือไง ชายวัยใกล้เกษียณ สวมชุดรปภที่มีปลอกแขนสีแดงหุ้มอยู่ กำลังเคาะกระจกรถทักทายผม เออ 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 ผมว่า ไม่อยากซื้อบ้านที่นี่แล้วครับ ว้า ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับกฎหลอนๆนะครับ Rule of Horror นะครับ ในกฎที่มีชื่อว่า กฎแปลกๆในหมู่บ้านที่ผมกำลังจะซื้อ ถือว่าหลอนทีเดียวนะครับ สำหรับการเล่านะครับ ก็ถ้าคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปเล่าแบบพอดแคสต์นะครับ ใครที่ชอบกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ